หลังการล่มสลายของราชวงศ์หมิง ชายชาวจีนกวางตุ้ง ชื่อว่าหมักกิ๋วหรือม่อจิ๋วจากเมืองเหลยโจวมณฑลกวางตุ้ง ไม่ต้องการอยู่ภายใต้การปกครองของราชวงศ์ชิง จึงเดินทางอพยพมายังเมืองพนมเปญของอาณาจักรกัมพูชาในปีพุทธศักราช 2241 ขณะนั้นมีพ่อค้าชาวจีนและยวนมาตั้งถิ่นฐานที่เมืองเปี่ยม ในภาษาเขมรแปลว่าปากน้ำ หมายถึงปากน้ำเมืองบันทายมาศซึ่งเป็นเมืองหนึ่งของอาณาจักรกัมพูชาอยู่ด้านใน เมืองบันทายมาศและเมืองเปี่ยมบันทายมาศหรือปากน้ำพุทธายมาศเป็นคนละเมืองกัน แต่ในพงศาวดารไทย มักเรียกเมืองเปี่ยมบันทายมาศว่าเมืองบันทายมาศหรือพุทธายมาศด้วยสับสนว่าเป็นเมืองเดียวกัน มักเก๋าเปิดบ่อนเบี้ยของตนเองขึ้นที่เมืองเปี่ยมบันทายมาศหรือเรียกเป็นภาษาเวียดนามว่าเมืองฮาเตียน จนกระทั่งมักเก๋ามีรายได้ร่ำรวย และได้รับแต่งตั้งจากกษัตริย์กัมพูชาเป็นที่ยศตำแหน่งขุนนางออกยา มักเก๋ามีอำนาจปกครองชาวจีนและก็ชาวยวนในเมืองฮาเตียนนำไปสู่การกำเนิดของราชวงศ์ฮาเตียน มักเก๋าเข้าสวามิภักดิ์ต่อเจ้าหยวนไต้เหงียนฟุกจูในพุทธศักราช 2251 เหงียนฟุกจูแต่งตั้งให้มักเก๋าเป็นเจ้าเมืองฮาเตียนหรือเมืองเปียมบันทายมาศ เมื่อมักเก๋าถึงแก่กรรมในพุทธศักราช 2278 มักเทียนตือหรือม่อซือหลินบุตรชายของเขาขึ้นเป็นเจ้าเมืองหาเตียนคนต่อมา หลังจากการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่2ในพุทธศักราช 2310 เจ้านายในราชวงศ์บ้านภูหลวงสองพระองค์ ได้แก่เจ้าศรีสังซึ่งเป็นพระโอรสในเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรหรือเจ้าฟ้ากุ้งได้รับการช่วยเหลือจากบาทหลวงฝรั่งเศสให้เสด็จลี้ภัยมายังเมืองหาเตียนจากนั้นจึงเสด็จลี้ภัยต่อไปยังเมืองอุดงของเขมร อีกพระองค์หนึ่งคือเจ้าจุ้ยพระโอรสในเจ้าฟ้าอภัยซึ่งเป็นพระโอรสในพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระเสด็จหลบหนีมาประทับที่เมืองหาเตียนในพุทธศักราช 2312 ในขณะที่สมเด็จพระเจ้าตากสินกำลังเสด็จยกทัพลงไปปราบปรามชุมนุมนครศรีธรรมราชมักเทียนตือได้มอบหมายให้หลานชายของตนยกทัพเรือเข้ามาโจมตีเมืองจันทบุรีและเมืองทุ่งใหญ่หรือเมืองตราดในพุทธศักราช 2314 สมเด็จพระเจ้าตากสินมีพระราชโองการให้แต่งทัพเรือเข้าโจมตีเมืองพุทธไทยมาศหรือเมืองหาเตียนนำไปสู่สงครามสยามเวียดนามพุทธศักราช 2314 เพื่อปราบหมักเทียนตื้อเจ้าเมืองหาเตียน และเพื่อค้นหาองค์เจ้าสีสังและเจ้าจุย โดยมีพระราชโองการให้พระยาพิพิธ ซึ่งว่าที่โกษาธิบดียกทัพเข้าโจมตีเมืองพุทธไทยมาศ พระยาพิพิธสามารถเข้ายึดเมืองพุทธไทยมาศได้สำเร็จหมักเทียนตื้อหลบหนีไปยังโจดก สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงแต่งตั้งให้พระยาพิพิธขึ้นเป็นพระยาราชาเศรษฐีเจ้าเมืองพุทธไทยมาศได้รับสมญานามว่าพระยาราชาเศรษฐีจีนในขณะที่หมักเทียนตื้อได้รับสมญานามว่าพระยาราชาเศรษฐียวนต่อมาเจ้ายวนใต้ได้เงียนฟุกทวนส่งทัพยวนมาช่วยเหลือหมักเทียนตื้อจนสามารถรวบรวมกำลังกลับเข้ามายึดเมืองพุทธไทยมาศหรือเมืองหาเตียนคืนได้ในพุทธศักราช 2315 พระยาราชาเศรษฐียกทัพกลับขึ้นยึดเมืองพุทธไทยมาศได้อีกครั้ง สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงเห็นว่าเมืองพุทธไทยมาศรักษาไว้ได้ยากจึงมีพระราชโองการให้พระยาราชาเศรษฐีกวาดต้อนชาวเมืองพุทธไทยมาศเลิกกลับมายังกรุงธนบุรี ฝ่ายหมักเทียนตื้ออดีตเจ้าเมืองหาเตียนยังคงตั้งมั่นอยู่ในเวียดนามภาคใต้ต่อมา ในพุทธศักราช 2314 ปีเดียวกันกับที่สมเด็จพระเจ้าตากสินเสด็จยกทัพเข้าโจมตีเมืองหาเตียนนั้นเกิดกบฏเตยเซินหรือกบฏไกเซินขึ้นนำโดยสามพี่น้องตระกูลเหงียนวันได้แก่เหงียนวันยักษ์เหงียนวันเหลือและเหงียนวันเหว สามพี่น้องเหงียนวันยกทัพกบฏเตยเซินเข้ายึดเมืองกวีเยินไว้เป็นฐานที่มั่นในขณะที่เจ้ายวนเหนือกินซัมช่วยโอกาสยกทัพลงเข้ามายึดเมืองเวได้สำเร็จ ทำให้เจ้ายวนใต้เหงียนฟุกทวนพร้อมทั้งสมาชิกตระกูลเหงียนต้องอพยพลี้ภัยลงมาอยู่ที่เมืองไซงอน เหงียนวันเหวยกทัพเข้ามายึดเมืองไซงอนได้สำเร็จในพุทธศักราช 2320 เจ้ายวนใต้เหงียนฟุกทวนหลบหนีมาพึ่งหมักเทียนตื้อหมักเทียนตื้อเข้าช่วยเหลือยวนใต้โดยการตั้งรับเตยเซินที่เมืองลองเสวียนเหงียนวันเหวยกทัพเข้ายึดเมืองลองเสวียนได้และจับกุมเจ้ายวนใต้เหงียนฟุกทวนไปประหารชีวิต สมเด็จพระเจ้าตากสินเมื่อทรงทราบว่าหมักเทียนตื้อพ่ายแพ้ให้แก่เตยเซินจึงทรงส่งข้าหลวงนั่งเรือไปพบกับหมักเทียนตื้อหมักเทียนตื้อเกรงพระราชอำนาจของพระเจ้าตากสินจึงยินดียอมเดินทางมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารที่กรุงธนบุรีแต่โดยดีพร้อมกับองค์เชียงซุนโตนเทิดส่วนซึ่งเป็นสมาชิกในตระกูลเหงียน เหงียนฟุกอันหรือองค์เชียงสือตั้งมั่นที่เมืองไซงอนเพื่อต้านทานกบฏเตยเซิน ในพุทธศักราช 2323 ขุนนางชาวกัมพูชาถวายจดหมายฉบับหนึ่ง กราบทูลว่าองค์เชียงสือมีจดหมายลับมาถึงองค์เชียงซุนโตนเทิดส่วนให้ก่อการกบฏเข้ายึดกรุงธนบุรี หมักเทียนตื้อเมื่อทราบข่าวได้ทำการฆ่าตัวตายไปก่อน สมเด็จพระเจ้าตากสินจึงทรงลงพระอาญาประหารชีวิตองค์เซียงชุนรวมทั้งบุตรคนอื่นๆของหมักเทียนตื้อและผู้ติดตามชาวยวนจำนวนรวมทั้งสิ้น53คน เหลือเพียงบุตรหนึ่งคนของหมักเทียนตื้อชื่อว่าหมักตื้อซินซึ่งอายุยังน้อยพระยากลาโหมได้ทูลขอชีวิตไว้ สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงไว้ชีวิตหมักตื้อซินแต่ทรงให้เนรเทศไป พุทธศักราช 2324 สมเด็จพระเจ้าตากสินมีพระราชโองการให้สมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึกและเจ้าพระยาสุรสียกทัพเข้าโจมตีกัมพูชาในสงครามสยามเวียดนามพุทธศักราช 2324 แต่ทว่าได้เกิดเหตุจราจลกบฏพระยาสันที่ธนบุรี ตามเอกสารเวียดนามเจ้าพระยาสุรสีได้เจรจาสงบศึกกับแม่ทัพยวนเงียนหิวทวีซึ่งเป็นผู้แทนขององค์เชียงสือ จากนั้นสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกจึงทำการปราบจราจลที่กรุงธนบุรีแล้วขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกในพุทธศักราช 2325 และในปีเดียวกันนั้น องค์เชียงสือเหงียนฟุกอันพ่ายแพ้ให้แก่เหงียนเหวแห่งราชวงศ์เตเซิน เหงียนเหวสามารถเข้ายึดเมืองไส้ง่อนได้สำเร็จเป็นเหตุให้องค์เชียงสือเดินทางลี้ภัยมายังเกาะกระบือแขวงเมืองกำปงโสม ในขณะนั้นพระยาชนบุรีและพระระยองตระเวนสลัดไปจนถึงเกาะกระบือพบกับองค์เชียงสือ พระยาชนบุรีและพระระยองเสนอให้องค์เชียงสือเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารที่กรุงเทพโดยเอกสารเวียดนามระบุว่า เงียนฟุกอัน ได้มอบหมายให้ขุนนางคนสนิทชื่อเจ้าวันเตียบติดต่อขอความช่วยเหลือจากสยามผ่านทางขุนนางสยามชื่อว่าพระยาทัศดาจตุรงค์ องค์เชียงสือเหงียนฟุกอันพร้อมทั้งครอบครัวและขุนนางผู้ติดตามทั้งหลายเดินทางมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์ในเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2326 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและกรมพระราชวังบวรทรงให้การช่วยเหลือแก่องค์เชียงสือเป็นอย่างดีตามสัญญามิตรไมตรีที่ได้กระทำไว้ก่อนหน้านี้เมื่อพุทธศักราช 2324 ที่เขมรโดยพระราชทานให้ไปตั้งบ้านเรือนที่บ้านต้นสำโรง ต่อมาคือสถานกงสุลโปรตุเกสโดยหมักตื้อสินบุตรชายของหมักเทียนตื้ออดีตเจ้าเมืองหาเตียนได้เข้าสวามิภักดิ์ต่อองค์เชียงสือที่กรุงเทพมหานครโดยองค์เชียงสือได้พบกับหมักตื้อสินบุตรชายของหมักเทียนตื้อเจ้าเมืองหาเตียนที่ยังเหลือรอดชีวิตไม่ถูกประหาร หมักตื้อสินได้เข้าสวามิภักดิ์ต่อองค์เชียงสือ